ใครจะไปรู้ล่ะคะว่าชายหนุ่มที่สาวโสดเลือกในวันนั้นไม่ใช่หนุ่มธรรมดาค่ะ แต่เขาเป็นถึงฆาตกรต่อเนื่องที่มีอดีตสุดมืดมนซ่อนเอาไว้อยู่ และชายคนนี้นั่นก็คือร็อดนีย์ อัลคาลานะคะ หรือที่ทุกคนเนี่ยรู้จักกันในชื่อ The Dating Game Killer นั่นเองค่ะ และต่อมาในปี 1977 นะคะ เขาเนี่ยก็ได้ฆ่าผู้หญิงคนหนึ่งค่ะ ที่ชื่อว่าเอเลนเจนนะคะ อายุ 23 ปีค่ะ และฝังศพเธอเอาไว้ที่อุตสาหกรรม Rockefeller ค่ะ และในระหว่างที่ตำรวจนะคะกำลังสืบหาคนร้ายนะคะ ซึ่งก็ยังตามหาไม่ได้สักทีหนึ่งนะ ร็อดนี่เนี่ยก็ได้ย้ายไปที่ลอสแอนเจลิสค่ะ และได้ไปทำงานที่สำนักหนังสือพิมพ์ที่ชื่อว่า Times นะคะ โดยเป็นช่างถ่ายรูปค่ะ และเหมือนเดิมค่ะทุกคน คือไม่มีใครรู้เรื่องราวของเขามาก่อนเลยสักคนหนึ่ง ไม่พอนะคะทุกคน คือในระหว่างนี้เนี่ยร็อดนี่เนี่ยเขาก็ได้ฆ่าหญิงสาวคนหนึ่งที่ชื่อว่าจิลค่ะ อายุ 18 ปีนะคะ เขาได้ทำการบังคับเธอให้เธอนั้นแก้ผ้าค่ะ แล้วก็คุกเข่าก่อนที่เขานั้นจะกระทำชำเราและรัดคอเธอด้วยสายเข็มขัดค่ะ ไม่พอค่ะทุกคน คือเขาเนี่ยยังทิ้งคราบอสุจิบนตัวศพไว้ในที่เกิดเหตุอีกด้วยนะคะ ซึ่งในเวลาต่อมาเนี่ยทางตำรวจเนี่ยก็พบ DNA ที่ตรงกับร็อดนี่ในภายหลังอีกด้วยค่ะ เอาล่ะค่ะทุกคน คือทุกคนที่ฟังถึงตรงนี้นะคะ ก็อาจจะเห็นแล้วนะคะว่าเขาเนี่ยได้ฆ่าเหยื่อไปกี่รายแล้วก็ไม่รู้นะคะ แต่มันยังมีพีคกว่านั้นอีกค่ะทุกคน คือในปี 1978 นะคะ ร็อดนี่เนี่ยได้ไปออกรายการหนึ่งนะคะ เป็นรายการจับคู่นะคะ ที่ชื่อว่า The Dating Game ค่ะ ซึ่งต้องบอกก่อนนะคะว่ารายการนี้เนี่ยผู้ชายคนไหนนะคะที่ชนะในรายการก็จะได้ไปออกเดทกับผู้หญิงค่ะ และมันอะไรรู้ไหมคะทุกคน คือเขาชนะในรายการนี้ค่ะ แต่อะไรรู้ไหมคะทุกคน แต่ถึงแม้ว่าเขาเนี่ยจะชนะในรายการนี้ยังไงนะคะ ผู้หญิงที่ควรจะออกเดทกับเขานะคะกลับปฏิเสธเขาค่ะ ก็เพราะว่าเขานั้นพูดจาน่าขนลุกค่ะ เอาจริงๆนะ ถ้าเป็นจูจูก็ขอพักไว้แค่นี้ก่อนดีกว่า คือไม่ไปต่อดีกว่า มันน่ากลัว และที่พีคไปกว่านั้นคืออะไรรู้ไหมคะทุกคน คือหลังจากที่เขาเนี่ยได้ออกรายการนี้นะคะ ร็อดนี่เนี่ยกลับมีชื่อเสียงมากกว่าเดิมอีกค่ะ และสาเหตุตรงนี้เองนะคะทำให้เขาเนี่ยสามารถล่อลวงเหยื่อได้มากกว่าเดิมค่ะทุกคน และเหยื่อคนต่อไปนะคะ นั่นก็คือโรบินค่ะ เด็กหญิงวัย 12 ปีนะคะ ซึ่งร็อดนี่เนี่ยเขาเนี่ยได้ชวนเธอไปถ่ายรูปใช่ไหมคะแต่ว่าอะไรรู้ไหม แต่ดันมีเพื่อนบ้านเนี่ยมาเห็นก่อนพอดีค่ะ เขาก็เลยต้องหลบออกไปก่อนนะคะ แล้วกลับมาหลังจากที่โรบินนะคะ แยกจากเพื่อนเพื่อไปเรียนเต้นนั่นเองค่ะ ไม่นานต่อมานะคะ ก็มีคนพบศพของเธอนะคะ ห่างจากจุดที่พบเห็นเป็นครั้งสุดท้ายเนี่ยถึง 40 ไมล์ใน 12 วันให้หลังค่ะแต่ว่าครั้งนี้โชคเข้าข้างค่ะทุกคน คือโชคดีที่เพื่อนของโรบินนะคะจำลักษณะของร็อดนี่ได้ค่ะ ก็เลยโทรแจ้งตำรวจค่ะ ทำให้ตำรวจเนี่ยสามารถเข้าจับกุมร็อดนี่ได้นั่นเองค่ะ ซึ่งร็อดนี่นะคะถูกพิจารณาคดีและพยายามเป็นทนายให้ตัวเองนะคะ แต่สุดท้ายนะคณะลูกขุนเนี่ยตัดสินว่าเขาเนี่ยมีความผิดฐาน ฆ่าโดยเจตนาและได้รับโทษประหารชีวิตในที่สุดค่ะ ในปี 2010 นะคะ ทางตำรวจเนี่ยก็ได้เผยแพร่ภาพถ่ายของร็อดนีย์นะคะ ที่ถ่ายเก็บเอาไว้เนี่ยกว่า 900 รูปเลยทีเดียวค่ะ หวังให้สาธารณชนนะคะช่วยระบุว่ามีเหยื่อเพิ่มเติมอีกหรือไม่นะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยมีแนวโน้มที่จะถ่ายรูปเหยื่อก่อนที่จะลงมือค่ะ ซึ่งทางตำรวจนะคะก็คาดว่าเหยื่อของร็อดนีย์เนี่ยมีมากถึง 150 รายเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งหลังจากที่ได้เผยแพร่รูปถ่ายไปนะคะ ก็มีคนเนี่ยเข้ามาแจ้งความนะคะ ก็คือแจ้งกับทางตำรวจว่ามีคนในครอบครัวของเขานะคะ ที่อยู่ในรูปถ่ายของร็อดนีย์เนี่ยได้หายตัวไปหลายสิบปีมาแล้วค่ะ